สวัสดีค่ะ ค่ะ มาสวนอีกแล้วเนาะค่ะเนาะ มาสวนอีกแล้วเจ้า นะคะลำไยค่ะ เนี่ยค่ะ ลำไยนะคะ ค่ะรับเก็บลำไยที่เหลือค้างต้นเนาะ เดี๋ยวเราไปดูกันเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ เดี๋ยวเรามาต่อไปดูกันที่อื่นเนาะค่ะเนาะ ค่อยมาเก็บกันเนาะจ้ะเนาะ
เนี่ยตัวเนี่ย
โอ้ดีดีโอ
ที่เขาปลูกไปแล้วอะ
้ เนี่ย เนี่ยค่ะ มะนาวมาก็จะมีงานทำ อุ้ยอยู่ตรงนี้เย็นดีเหรอ ลมพัดดี
ออกดอกออกหน่วยแล้วเนี่ย
ทำงาน ดูน้ำน้ำใส
เริ่มเริ่มใสแล้ว
อืม
พอแล้วฝนตก้
อู เย็นดีแท้
ต้นเงาะใหญ่แล้วหาเงาะเขามัน
อ่า
มาเนี่ยมัน
มีเงาะ เนาะค่ะเนาะพาชมสวน จะไปดูหน่อไม้กันอู้ไอ้จำไยต้นนั่นก็ยังมีลูกเอ้ยหน่วยรกอยู่ด้วย
เออถ้าเลยจะเป็น เขาเก็บละเนี่ย นี่เนี่ยต้นเนี่ยต้นเงาะนี่มันเป็นละ ต้นเงาะมันจะเป็นแล้วใหม่หักลงมานี่ จะได้รับตัด
โก้นกะเนี่ยค่ะ มันบ่มีแล้วเปิ้นเอาไปแล้วที่มันเป็นลูกอ่ะ เหลือกระดอกเนี่ยเต็มต่ำๆเนี่ย ตอนนี้เป่งอันนี้เปิ้นซะ ซะกิ่งลงแล้วแต่งกิ่งลงแล้วเนาะเนาะ เนี่ย เนี่ย ไหนคะ นะคะ มาชมสวนเนาะบรรยากาศนะจ๊ะเนาะอันนี้จะ จะ ดู ไม่ค่อยแล้วร้อนจ้ะ ลำไย เหลือ เหลือติดต้น เที่ยวเนาะจ้ะเนาะธรรมชาติเนี่ยค่ะสวนพี่แกเนาะค่ะเนาะ นะคะ ตอนนี้ไม่มีลูกแล้วค่ะอันนี้พี่แก ให้เขาเช่าเนาะจ้ะเนาะ นี่พี่แกให้คนเช่า ก็เลยมาเดินดูหา หาผัก หาผักหา เดินดูเดินดูลายตายังไงก็ขอโทษนะคะ พากันมาเอาปลีกล้วย นี่ค่ะ เสียงธรรมชาติเนาะ
ถ้าผมเก็บแล้วผมนี่ก็ไม่มันน่า
เออตรงนี้หน่วยหน่วยหน่วยบลุกบ่เยอะ ลูกไม่โต อือหือ
เขาเอาไปกินให้ใหญ่กันหมดแล้วเขาเอามาเขาอยู่ ให้มันค่ะ
พอได้ขึ้นมาถึงนี่เหรอ มาก็แค่ อยู่ฝั่งนู้น ฝั่งนี้ไม่ได้มา อันนี้หลอกเอ้ยหลอกว่ะ ส้มโอ พาชมสวนนะจ๊ะเนาะ เก็บภาพบรรยากาศสวนมาฝาก กล้อง กล้องมันไม่กันสั่น ขนาดใส่ขากล้องแล้วนะ เอานก
เนี่ยเขาเก็บเขาก็จะหมายหมายให้กันเก็บเขาหน่วยไงมากินนะคะ
อือฮึ ค่ะ ส่วนพี่แกกว้างกว้าง ไปจอดลำไยก่อนนะจ๊ะ
ทำห้วยน้ำห้วยไหล
อืม
แต่ก่อน
ฮะ
มีป่าห้วยป่าตะเคียนอ่านไปแล้ว
ป่าธรรมชาตินะคะ
ป่าจอนป่าเนี่ย
น้ำห้วย
แต่นอนมั้ง
เที่ยวอ่ะโซนนี้กับใจกะ
เจ้าประเดี๋ยวที่เขาไปหามะม่วงอ่ะ ที่เจ๊ลั่นหาตัวมะม่วงเนี่ยตัวเที่ยวไปตีเตือนเนี่ย
อ๋อข้าเจ้าจำไม่ได้เฮ้ย
ที่เขาเจอ
กว้างมาก
เขาลากมาตอนแรกเนี่ยเกิด
อือฮึ
เกิดเล็กเขายังไม่นี่เขาก็
อือฮึ
เกิดลำไยแก่พอไปเจอเกิดเล็กบ้างสิ
เจ้า
คือบักฮะ
แน่นอนเนาะ
ไอ้หน่อยเรามีต้นอื่นที่ไหน
อู้ปุ่นกับบนปุ่นปุกกัดไงวะ ฮะ มาลำไยอ่ะ ลำไยค่ะลำไย
ก็นี่เป็นเป็นสารเสียง
ใช่ อ่ะ จะยาว
หวานนี่ก็จะกินให้ใหญ่เหรอ
หวาน
ฮะ
หวาน
ถ้ามันแก่
กินพอกินแตนเก้าได้อ่ะ
อ่ะเออมันไปหามา นี่นะอันนี้อันนี้จัดงาน เขาเอาอันนี้
เราเดินมาไกลมากเลยนะเนี่ย เดินมาเที่ยวมาเที่ยว
ข้ามมาหลายเท่านี่
น้องบอกเคยมาโซนนี่นะ
มาเขาข้ามหัวใหม่เนี่ยจำได้ก็มาข้างหนึ่งอ่ะข้างแรกที่เขามาเขาเจอกันเออมันมีตัวให้ชิ้นเขาเนี่ยเขามาข้ามหัวใหม่เนี่ยคือแถวหน้ามาเนี่ย
น้องจำได้น้องว่าน้องมาตึกติ๊กไอ้เก้าหน่อไม้ สีชุกหั่น
สีซุกก็มาไล่ลายเพื่อกระล่ำมา
อันนี้ลงหัวกะ
มือ
ร้อนเกินเฮ้ย มันร้อนมันร้อน
แต่เป็น
เสียงธรรมชาติ
ต้นมันจัดงานเขาเก็บบะมดนะ นี่เลยเก็บงาน ต้นคนงานเก็บเขาก็เก็บเอากันเลยเป็นฟุกอ่ะ เลยไม่น้อยเขามาเอาละเขาเก็บมัดฟุกอ่ะ
ใช่
มัดฟุกเป็นตัวเขาไปส่ง
แล้วเปิ่นมีรถมาฮับถึงสวนกะ
เขามีรถของเขาคุณ
อ๋อ
เขามีตีทรงเขามีตลาดของเขา
อ๋อ
เออลงไปแถวมา
นี่ค่ะ สวยไหมสวยไหมเรามาเล็มนะจ๊ะ
ตลาด เขามีตลาดของเขา
มาเล็มเอาไปกิน มาเขาเรียกอะไรอย่างก็ เก็บข้างต้นเอกอะ
เออ จะมีข้าง
<laughs> เก็บลำไยค้างต้นเนี่ย
ถ้าเป็นน้ำต้องบ้านนอก
ค่ะ อันนี้คือกล้วยจี้กุง <laughs> ที่มาเอาปีกล้วยนะจ๊ะเนาะ ตัดปีกล้วยลงแล้วตอนตัดมันมันอยู่สูงนะจ๊ะเนาะ นี่คือของกินกลับบ้าน นะคะ โอ้ แข็ง มาก็จะประมาณนี้แหละจ้า โอเคเนาะได้สอง สองหัวปี ปี น้องว่าน้องจะลองทำห่อหมกอ่ะห่อห่อหมก
มันนกหัวเปี้ยสลัมรู้เขาว่า
น่ะ ใส่ใส่เนื้อหมูอย่าน้อยอ่ะเนาะ เดี๋ยวจะลองทำก่อน เนาะ
เขายังเขาทำอันนี้แน่ ยังเขาทำหัวนกมอน่ะ
อ่าฮะบางเตื้อเห็นบางคนเปิ้นจะเอาไปทอดจะได้โมหูนะเปิ้นบอกว่าทำทำอาหารได้หลายอย่างอยู่ว่ะ จะไปลองทำห่อหมกดู